Bangkok Gossip กระซิบ
โอ้โหคุณผู้ชมครับเพชรเม็ดใหญ่มากสวัสดีครับพบกับบอลนะฮะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบนั่นเองนะฮะวันนี้นะฮะบอกได้เลยว่าเพชรที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยน่ามองมากเลยนะแต่อยากจะบอกว่าผมก็น่ามองไม่แพ้กันนะครับ <laughs> อยากจะถามนะครับเหล่าเซเลบริตี้นะฮะว่าถ้ามีเพชรกับผมเนี่ยจะเลือกเพชรหรือเลือกผม สำหรับผมผมเลือกผมอยู่แล้วฮะเออเดี๋ยวเราไปถามเหล่าเซเลบริตี้กันเลยครับ
สรุปแล้วเราดูทั้งเพชรดูทั้งผู้กันไปเลยละจริงไหมล่ะครับล่ะคุณเมนี่
ถามคุณเมนี่นิดนึงว่าเพชรตอนนี้ที่ใส่อยู่เนี่ยเม็ดไหนสวยที่สุดผมคุณเมนี่ครับ
ที่ใส่มาก็ต้องเป็นเม็ดนี้ค่ะนี่นี่ค่ะ
ไหนดูหน่อยสวย อุ้ยโชว์หน่อยโชว์หน่อยอุ้ยสวยมาก
อืม
พอบอกได้ไหมว่าราคาเท่าไหร่
ประมาณเจ็ดหลักนะคะ
อืม
แลกบ้านหนึ่งหลังได้
เออ ถ้าสมมติว่าผมเนี่ยเดินมาในงานคุณเมนี่จะเลือกมองเพชรหรือเลือกมองผมครับ
พี่พิจารณาแป๊บหนึ่ง
โอ้ย
<laughs> ก็ต้องมองสิว่าส่วนไหนมันแวบมากที่สุดค่ะ
อ๋อ
เสื้อผ้าเนี่ยสีมัน earth tone ไปถอดเสื้อผ้าดีไหมคะ
อ๋อโอ้ย โอ้ย
ถ้าแวบที่สุดตอนนี้ก็ต้องเป็นดวงตาแล้วค่ะเป็นประกายวิบวับวิบวับเวลาเห็นคนสวยน้องจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะ
เออ อ๋อดวงตาทำไมฮะ อ๋อ อุ้ย ถ้าสมมติเปรียบผมเป็นเครื่องประดับเป็นเพชรเม็ดหนึ่งอยากเอาผมไว้ตรงไหนของร่างกายฮะ
เอาไว้ตรงระหว่างอกดีไหมคะ เป็นสร้อยคออยู่ใกล้หัวใจพี่ไง
อ๋ออยู่กันหัวใจอุ้ย
เล่นได้ไหมก็
ทำไมวันนี้แต่งตัวสวยจังเลยล่ะฮะ
ก็มาตามงานนี่ครับ
ไหนๆก็มางานเพชรเนี่ยพี่ก้องได้ใส่เพชรอะไรมาหรือเปล่า
แต่ว่ามีนิดหน่อยเป็นแหวนประจำตัวค่ะที่ใส่อยู่ประจำเลยค่ะ
อุ้ย พอบอกได้ไหมว่าเท่าไหร่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ค่ะถ้าเกิดเทียบกับงานนี้นี่เรียกว่าเป็นขี้ตาของงานนี้มากๆเลยค่ะเพราะงานนี้เป็นพันๆล้านเลยค่ะ
โอ้ย ถ้าสมมุติว่าผมเดินมาเนี่ยพี่ก้องจะเลือกมองเพชรหรือเลือกมองผม
ก็ต้องเลือกมองเพชรสิครับว่าเพชรมันมีค่าแต่พอมองเพชรเสร็จก็มองเธอต่อเพราะเธอมีความเสียวไง
ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่ก้องมากๆนะฮะเชิญชมเพชรต่อนะพี่ก้องขอบคุณมากครับ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
แล้วก็มาเมาส์กับเหล่าบรรดาสาวกเพชรกันต่อละระหว่างเพชรกับผู้แล้วเขาจะเลือกมองอะไรแล้วไปฟังกันครับ
ชิ้นที่ชอบที่สุดเนี่ยที่เป็นเพชรเนี่ยอยู่บนตัวชิ้นไหนครับ
จะชอบเป็นต่างหูค่ะ
ต่างหูแล้วทำไมล่ะฮะ
เป็นคนที่แบบใส่ต่างหูแล้วรู้สึกมั่นใจ
อ่า
แล้วแบบวัยรุ่นด้วย
พอบอกได้ไหมฮะว่าต่างหูเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับ
สามปลายปลาย
สามอะไรฮะ
สามแสนค่ะสามแสนค่ะ
ถ้าสมมติว่าผมเดินเข้ามาในงานเนี่ยคุณลิยาจะเลือกมองเพชรหรือเลือกมองผมครับ
เอาควงไปด้วยแล้วก็ดูเพชรไปด้วยได้ไหมอะคะ
อ๋อจริงๆลองควงแขนผมได้นะลองควงหน่อยได้ไหมฮะ อุ้ยอยากได้เพชรแบบนั้นนะคุณขาอยากได้เพชรแบบนั้นจังเลย ซื้อเองเขาบอกซื้อเอง ถ้าสมมติเปรียบเหมือนผมเป็นเครื่องประดับคุณริยาอยากเอาผมเนี่ยไปติดตรงไหนของร่างกายฮะ
เป็นแหวนละกันค่ะ
อ๋อเป็นแหวนที่นิ้วไหนดีฮะ
นิ้วไหนที่เขาเขามั่นกันนะ นิ้วไหนนะเอ่ย
นิ้วนางว่างหรือเปล่า
อ่านั่นน่ะสิ นิ้วนางวานหรือเปล่า
อ๋อตายแล้ว วันนี้เนี่ยเพชรที่ติดมาเนี่ยเม็ดไหนที่ชอบที่สุดฮะ
น่าจะเป็น สิบสองกะรัตของจูเบอรี่อันนี้นะคะ
พอบอกกระซิบได้ไหมฮะว่าราคาเนี่ยเท่าไหร่
เจ็ดหลักค่ะเจ็ดหลักค่ะ
สมมุติว่าผมเนี่ยเดินมาในงานเนี่ยพี่ใจจะมองเพชรหรือเลือกมองผลครับ
อ๋อมองเพชรมากกว่าค่ะชอบความสวยมากกว่าความหล่อชอบความสวยมากกว่าความหล่อค่ะความมุ้งมิ้งมากกว่าค่ะ
ตะเกีย ตะเกีย ถ้าพี่ใจเดินมาเนี่ยพี่ใจคิดว่าจะมีคนมองเพชรของพี่ใจหรือว่ามองตัวพี่ใจเอง
เออน่าจะเป็นเพชรมากกว่านะเพราะว่าหน้าคงสู้เพชรไม่ได้แน่นอน
สมมติว่าผมเป็นเพชรเม็ดหนึ่งอยากเอาผมไปติดตรงไหนของร่างกายฮะ
อ้าวติดตรงหัวใจติดตรงหัวใจสิคะหัวใจจะได้ชุ่มชื้นขึ้นไงมีหนุ่มๆมาอยู่
อ๋อเดี๋ยวให้พี่ใจเนี่ยโชว์เพชรนิดนึงครับสามสองหนึ่ง ตรงคอหน่อยพี่ใจตรงคออ่าต้มหูนิดนึงครับต้มหูอ่า
Bangkok Gossip กระซิบ